สวัสดีครับ ผมเชอร์แกนเชอร์ครับผมมาอยู่กับผมเชอร์นะครับอ่าวิดีโอนี้ก็มาพูดเรื่องนี้นะ มาพูดเรื่องแบบหลายๆคนนะครับเคยคงคงเคยเจอประสบการณ์ร้อนเงินมาก่อนนะครับหรือแบบเงินมันขาดมือไปพอดีนะหรือแบบต้องใช้เงินด่วนนะครับเออผมก็มีแนะนำมา สี่วิธีด้วยกันนะครับอ่ะที่ผมแบบอ่าเคยใช้นะครับเออซึ่งแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยมีเงินนะแต่ก่อนแต่ก่อนนะครับบ้านผมก็ไม่ค่อยมีเงินนะครับอ่าตอนนี้ก็ใช้ว่าจะมีเงินนะเนี่ยก็แค่พอมีพอใช้นั่นเองนะอ่ะก็จะบอกสี่วิธีนี้นะครับว่าแบบทำยังไงนะครับที่แบบเวลาเราร้อนเงินควรทำยังไงนะเงินมันขาดมืออย่างนี้นะ ก็ไปฟังกันเลยนะครับไป
Cat and Cher
โอเคนะครับก็มาถึงวิธีแรกนะวิธีแรกนะครับเราต้องมีโทรศัพท์นะครับแล้วก็มี Wi-Fi Wi-Fi นะไม่ใช่ Wi-Fi สิมีโทรศัพท์มี Wi-Fi หรือมีหรือมี สามจี สี่จี อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นซิมในมือถืออะที่มันต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับอ่ะก็ประมาณนั้นนั่นเองนะแล้วก็ต้องมีแอปธนาคารนะมันมีอยู่สองธนาคารด้วยกันนะครับซึ่งคุณต้องมีแอปเนี้ยก่อนแล้วนั่นเองนะอ่ะต้องมีสองธนาคารนี้ก็คือธนาคาร เอส ซี บี นะครับกับกสิกรซึ่งสองธนาคารเนี้ยเขาปล่อยเงินให้เราสามารถที่จะกู้ได้เองนะ เออซึ่งต้องเป็นลูกค้าเก่าของเขาก่อนนะครับอ่ะซึ่งต้องมีการเดินบัญชีมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับมีการใช้อะไรอย่างนี้นะใช้ไปแล้วนะครับซึ่งสองธนาคารนี้เป็นสองยักษ์ใหญ่เลยนะครับกสิกร เอส ซี บี นะครับอ่าหรือไทยพาณิชย์นั่นแหละนะ อ่ะก็แบบถ้าใครอยากจะใช้เงินเนี่ยให้ไปที่สาขานะครับอ่ะหรือถ้าใครแบบสาขามันอยู่ไกลเนอะแล้วต้องใช้เงินด่วนจริงอ่ะก็มันต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันอยู่ดีนั่นแหละนะก็โทรไปที่เบอร์ธนาคารเนี้ยของ เอส ซี บี น่าจะเป็น ศูนย์ สอง เจ็ด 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 หมดเลยนะครับของไทยพาณิชย์ก็ไม่แน่ใจนะว่าแบบเลขอะไรเนี่ยก็ลองเข้า Google ดูนะครับอ่ะโทรไปถามเขานะครับว่าเราจะสมัครของ เอส ซี บี เนี่ยมี Speedy Cash Speedy Loan หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะครับซึ่งผมก็สมัครไว้เนี่ยผมก็สามารถกู้ได้เหมือนกันเนอะอ่าไว้กรณีฉุกเฉินนะครับ ซึ่งยอดเงินที่เราสามารถกู้ได้เนี่ยมันอยู่ที่แบบมันอยู่ที่รายรับเรานะครับอยู่ที่รายรับเราด้วยนะอ่าแล้วก็ซึ่งมันต้องใช้เวลาตรวจสอบประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับของกสิกรก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันนะอ่าก็ใช้เวลาตรวจสอบประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนั่นเองนะทั้งทั้งของ เอส ซี บี และกสิกรนะครับผมซึ่งแล้วก็ถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยไปที่สาขาเขาเนี่ยให้เขาทำให้เออมันมีตั้งแต่ ตั้งแต่แบบกู้ได้หลักหมื่นนะครับไปจนถึงหนึ่งแสนได้เลยนะอืม แล้วแต่เราจะจ่ายไหวหรือเปล่านะ ผ่อนจ่ายก็ประมาณ มีตั้งแต่หนึ่งปีหกเดือน หกเดือนถึงห้าปีก็มีนะ เออ ซึ่งก็แต่ดอกแต่ดอกของเขาที่เขาเก็บอะสูงพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ แต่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 ดอกลด เอ้ย แต่ต้นลดดอกลดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของธนาคารนะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าใครร้อนเงินให้ใช้วิธีนี้วิธีที่หนึ่งนะครับ เออ ไปที่ธนาคารนั่นเลย สองธนาคารนะ เอ็ก ซี บี กับกสิกรนะครับ อืม แล้วก็วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองเนี่ยก็หลายคนก็คงเคยใช้กันอยู่แล้วแหละ ผมยังเคยเลยนะครับ นั่นก็คือยืมเงินคนอื่นนั่นเองนะ เออ ยืมเงินคนอื่นครับ แต่อย่างแรกที่ผมอยากให้รู้ก่อนว่าในการยืมเงินคนอื่นเนี่ย อ่ะ มันอาจจะทำให้เราเสีย คนคนนั้นไปเนอะ คนที่เรายืมเงินนะครับ ถ้าเราไม่มีตังค์จ่ายเขาเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เราควรเกรงใจคนที่เรายืมมากๆนะ อ่ะ เพราะถ้าเราเสียคนนั้นไปเนี่ย ก็คือเราเสียเพื่อนหรือเสียพี่น้องไปเลยนะครับ ผมอย่างแรกเนี่ย ผมอยากให้ยืมเงินของคนในครอบครัวก่อนนะครับ อย่างเช่นยืมเงินพ่อแม่นะครับ หรือยืมเงินพี่สาวน้องสาวหรือ พี่ชายน้องชายไปก่อนนะครับ อ่า ถ้ามีนะ เออ ยืมไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ย ค่อยไปยืมเพื่อนนะครับ อ่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ยืมเพื่อนนะ เพราะแบบ ผมกลัวเนี่ย กลัวเสียเขาไปนั่นเองนะ เออ ถ้าเวลาผมเดือดร้อนนะครับ ผมกลัวเสียเขาไป ผมเลยไม่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบอกปะพ่อบอกแม่เนี่ยว่าแบบสวยแล้ว ช็อตนะครับ อะไรอย่างนี้นะ เออ และค่อยๆทยอยคืนนะ มันคุยกันได้ไง คนในครอบครัวนะครับ อ่ะ ก็จะดีมากๆเลย แล้วก็ในการยืมเนี่ยเราต้อง สมมติเรายืมเพื่อนนะครับ เราก็ต้องแบบสิบบาท ร้อยหนึ่ง สองร้อย สามร้อย ก็ต้องโอนนะครับ เมื่อถึงกำหนดบอกว่าเราตั้งใจจะคืนจริงๆอ่ะ อะไรอย่างนี้นะ เออ สิบบาทก็ต้องโอนนะครับ ไม่ใช่แบบไม่มี ไม่หนี ไม่จ่ายคือไม่ได้นะครับ สิบบาท ยี่สิบบาทยังไงก็ต้องโอนนะครับ บอก เออ เดี๋ยวเอาไปสามสิบก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปห้าสิบก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปร้อยหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปสามร้อยก่อนนะ อะไรอย่างนี้นะ เออ คือประมาณนั้นนะครับ อ่ะ นี่คือวิธีที่สองครับ ในการยืมนั่นเอง อ่ะ แล้วก็วิธีที่สามนะครับ เออ วิธีนี้มันต้องใช้ แอคทีฟ นิดนึงนะ นั่นก็คือการไปทำงานให้กับพวกร้านอาหารนะครับ เออ ซึ่งร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็ต้องการคนแล้วแหละ คนล้างจานอย่างนี้นะครับ เด็กเสิร์ฟอย่างนี้นะครับ คน คนไอ้นี่ อ่า คนบ่อยอย่างนี้นะ หรือแบบพนักงานส่งอาหารน่ะ ซึ่ง ซึ่งเขารับหลายอันมากเลยนะครับ ในร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ยเขารับคนตลอดนะ เออ ซึ่งถ้าเราไม่มีจริงๆแล้วเราหิวนะครับ เราหิวมากๆอ่ะ เออ หิวมากๆแล้วทำไงเราไม่ได้กินข้าวเนี่ย ไปร้านอาหารแล้วบอกเขาว่าขอทำงานหน่อยครับ ไม่ได้กินข้าวเลย อ่ะ แล้วก็จะให้เงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่เลยครับ ผมเคยทำนะ สมัยก่อนบ้านผมจนเนี่ยครับ ก็ไปทำงานร้านอาหารเนอะ โอ้ยได้ค่าแรงแค่ ร้อย ร้อยแปดสิบ บาทต่อวันนะครับอ่ะ ซึ่งโคตรน้อย น้อยมากเลยนะครับไม่ไม่พอกินเลยแหละ แต่ร้อยแปดสิบ บาทก็ต้องทำนะครับผมไม่มีความรู้มีความสามารถเลยนะร้อยแปดสิบ บาทก็ต้องทำนะครับอ่ะซึ่งก็ทำไปนะครับแล้วก็ได้กินข้าวได้กินข้าวฟรีด้วยนะครับเออมีข้าวให้กินฟรีด้วยนะ <laughs> ก็ดีมากเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะได้ถ้าเป็นบ่อยนะครับถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟก็จะได้ทิป ทีละยี่สิบ สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเราจะรอทิปมากเลยนะครับทิปวันหนึ่งก็ประมาณร้อยสองร้อยนะครับอ่า เออก็ประมาณนั้นนะ โอเคก็ประมาณนั้นนั่นเองนะ แล้วก็แล้วก็อ่า แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยเขาก็ต้องไปดูร้านอาหารใหญ่ๆหน่อยนะครับไม่ใช่ร้านอาหารเล็กๆนะหาร้านอาหารใหญ่ๆหน่อยนะครับที่เขามีคนเยอะๆอะไรอย่างงี้นะ ก็สมัครได้เลยนั่นเองนะเป็นงานที่ง่ายครับ ง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้ความสามารถหรือใช้วุฒิอะไรมากมายนะ อ่าโอเค นั่นก็คืออย่าง ที่สามนะครับที่ผมจะบอกแล้วก็อย่างที่สี่นะครับอย่างที่สี่เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์นิดนึงครับนั่นก็คือไม่มีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันต้องมีนะครับคอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กซึ่งก็เหมือนช่องนี้เนอะช่องนี้เนี่ยก็มีเกม Ragnarok นะครับนั่นก็คือเกม Ragnarok นั่นเองนะเออ Ragnarok นะครับมันมี มันมีนี่นะ มีอาชีพบางอาชีพนะครับในตัวเกมมันอ่ะ ซึ่งสามารถหาเงินได้โดยที่ไม่ต้องมีไอเทมอะไรมาก ไม่ต้องใช้ของอะไรมากนะครับอ่าแล้วก็สามารถเล่นแล้วก็ได้เงินได้โดยการเอาเงิน M ไปขายนะมันเป็นเงิน M เนี่ยเงินเยอะมันเป็นเงินเซนีนั่นแหละนะมันในเกมเนี้ยมันเรียกว่าเงินเซนีผมอาจจะไม่ได้มองกล้องเนอะก็ขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะมองหน้าผมเนี่ยเพื่อให้มันออกมาดูดีที่สุดนั่นเองซึ่งไม่ต้องตกใจเนอะว่าทำไมผมไม่มองกล้องนะครับอ่ะโอเคก็อ่ะ อ่าอย่างเช่นนะครับ อ่า ถ้าเราอยากได้เงินเซนีในเกมเพื่อไปขายเป็นเงินจริงนะครับมันมีบางอาชีพนั่นคืออาชีพ rogue นะครับอาชีพ rogue นะครับซึ่งมันสามารถที่จะขโมย ของ ของ monster ได้นะครับอ่ะขโมยของ monster อย่างเช่นก็สามารถขโมยของใน map ใน map ล่าลำต้นของพืชนะครับซึ่งผมก็เคยอัดไปแล้วเนอะซึ่งถ้าเราขโมยของขโมยไอ item ขโมยขยะชิ้นเนี้ยจาก monster นะครับวันหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยทั้งวันเลยนะประมาณสิบชั่วโมงเนี่ยเหมือนทำงานจริงๆอ่ะเราก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อวันนะครับซึ่งผมทดลองมาแล้วนั่นเองนะเออซึ่งวันเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน นะครับ ซึ่งเยอะนะ เยอะนะ ถ้าเราร้อนเงินเนี่ยแต่ต้องมีคอมพิวเตอร์นะ หรือโน้ตบุ๊ก แล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi อะไรอย่างงี้นะ เออ นั่นแหละนะครับ อ่า ก็เยี่ยมเลยหรือเล่นรายได้เสริมอะไรนั้นในปัจจุบันนี้เงิน M มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ บาทนะครับ อ่ะ ต่อหนึ่งล้านเซนนีนั่นเอง เออ แล้วก็ไม่ใช่แค่ map ล่าน้ำต้นพืชครับ มี มี map เห็ดม่วงนี่นะ ที่มันไม่ต้องกดกำไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ สายฟรี สายฟรีถูกใจสิ่งนี้ สิ่งนี้จริงๆเลยนะ เออ ถ้าเราร้อนเงินครับ ทำอย่างนี้ก็ได้นั่นเอง ร้อนเงินนะ ก็ทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ผมก็มาบอกเคล็ดลับเลยนั่นเองนะ เออ ร้อนเงินเนี่ยอยากได้ร้อยหนึ่งก็ลองฟาร์มสิบชั่วโมงดูนะ แล้วก็เอาเงิน M ไปขายเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขารับนั่นเอง ในกลุ่มนะครับเอาไปขายในกลุ่มนั่นเองนะ ในกลุ่มเกม Ragnarok ใน Facebook นะครับ ซึ่งก็มีคนซื้ออยู่แล้วแหละ ขายพ่อค้าแม่ค้าน่าจะดีที่สุดนะ อ่ะ แล้วก็ระวังโดนโกงกันด้วยนะครับ เพราะมิจฉาชีพเยอะจริงๆ อ่ะ นี่ก็ไล่มายาวเลยนะครับ ก็หมดไปทั้งหมดสี่อย่างที่ผมจะแนะนำนะครับ อ่า ก็ได้เงินจริงๆนั่นแหละนะครับ ผมก็เวลาผมร้อนเงินผมก็ทำอย่างนี้จริงๆนะ อ่า อ่า แต่ตอนนี้ผมก็มี มีงานของตัวเองนะครับ งานรับออกแบบภาพโฆษณานะครับ งานรับออกแบบ เอ้ย งานตัดต่อก็มีนะ ตัดต่อวิดีโอก็ผมก็รับนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานผมได้เนอะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วิดีโอนี้ก็จบง่ายๆสั้นแต่เพียงเท่านี้เนอะ ถ้าได้ประโยชน์กลับไปก็กด กดกระดิ่งย้ำๆเลยนะ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อให้มันแจ้งเตือนนะครับ เพราะจะมีวิดีโอใหม่ๆออกมาอีกนั่นเองนะ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมได้รู้ว่าคุณชอบวิดีโอนี้จริงๆนะ โอเค แล้วก็เจอวิดีโอหน้านะครับ วิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนอะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าก็ออกพรุ่งนี้นั่นแหละนะครับ วิดีโอหน้าเป็นคอนเทนต์อะไรก็โปรดติดตามกันนะครับ วิดีโอนี้ผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Cat and Cher เรารับงานออกแบบภาพโฆษณา ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบ บาท และเรารับงานตัดต่อวิดีโอ ราคาเริ่มต้นเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท และเรายังรับงานดูแลภาพและวิดีโอให้กับธุรกิจของคุณเป็นการส่วนตัวด้วย งานเร็ว งานมาตรฐาน งานบริการให้ลูกค้าประทับใจ เราถนัดมากที่สุดเลยครับผม เราทำภาพมาแล้วกว่า หนึ่งพัน ภาพ ตัดต่อวิดีโอมาแล้วกว่า สี่ร้อย วิดีโอ ดูแลธุรกิจมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ธุรกิจ ประสบการณ์กว่า ห้า ปี เราทำงานเพื่อให้ลูกค้าทุกคนประทับใจ Cat and Cher งานดีเพื่อธุรกิจของคุณ